อมองกับแม่นี่
จะเอโร่ตืบเติมเมื่อกี้
เดินเลยครับ ตามไปเลย
อ่าไปเลยครับ อ่าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ
ไม่ไม่ต้องคุกเข่าเดินธรรมดาเดินธรรมดา
สามรอบสามรอบ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
อ่า
ให้อยู่ดีมีแรง
ให้อยู่ดีมีแห้ง
สอง
อายุมั่นขวัญยืน
ขอนอยู่อายุเวงแห่งเจริญไหมล่ะ
เออหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรวินาศสันตุ ต่อไปโชคดีโชคดีบารมีคุ้มครองบารมีช้างรักษาบารมีช้าง ให้โชคให้ลาภให้อายุยืนมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนช้าง เออนั่นนั่นนั่นเอาลูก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 อ้าวผิวเขาสวยเห็นไหมผิวข้างหน้า
อันนี้ชื่ออะไรนะ
จันทิพย์ครับ
จันทิพย์
เออ ที่ที่แม่มาคราวที่แล้ว
แม่ของโมเม
อ๋อ
ครับผมวันนี้วันเกิดโมเม
เนี่ย อ๋อ วันนี้ แล้วก็ พาเข้ามาน่ะ คนนั้นขึ้นด้วยเขาถูกหวยอายุสามสิบ
เนี่ยเขาถูกหวย
เนี่ยเนี่ย
ถูกหวยกับแม่กับโมเมหรือว่า
เออนั่นนั่น
กับคนนี้เนี่ยเนี่ยกับคุณตานี่
จันทิพย์นั่นแหละจันทิพย์แม่โมเม
อุ้ยน่ารัก